ก็เก็บงานปูนอีกหน่อยนะครับนู่นน่ะ เก็บอีกหน่อยมุมนั้นกับมุมนี้นะครับ นะครับคิ้วมันก็จะจบงานครัวป้าแล้วก็จะเดินประปานะครับ
เบิ่งหน้าก็เฮ็ด ทีวี
กินข้าวแล้วบ่
อีแน่แต่แค่มีเงินหลาย สัญญา ก็เขาแล้วเจ้าลืมไว้ แต่งแม่ เจ้าพอใจ แต่งใดแต่งไปเอ้ยบ่
บ่
ส
สอน
น จักวัดนี่อะไร
ฮะ
กี่วัดเนี่ย
แล้วก็ ยามันเป็นตู้ไฟซื้อไหม
พีเอ็ม พีเอ็ม
มันเป็นแต่แอมมันเป็นตู้ไฟ
บ่
กูแมนเบเกอร์เป็นตู้ไฟซื้อ
กันนี่ละเบเกอร์น่ะ
เบเกอร์30 แอมป์มันตู้โซ่ครบนั่นนะ
ประกอบด้วยเบเกอร์ main เบเกอร์กันดูด เบเกอร์ลูก เบเกอร์ลูก3ตัว6ตัว กล่อง10ช่องพร้อม busbar สร้างไฟจบจัก A ก่อน 3A บ่
ฮะ
3A บ่
เนี่ย
อันใด เก่งสุด จัก A เก่งสุดนี่
ยัง
จัก A เก่งสุด
3A
คือว่าสุดๆแล้วมั้ย
เนี่ย
ปูนมันหลายมันประมาณไป
บัวอิฐมอนมันแห้งเร็ว
มันดูดเร็ว
มันคืออิฐบล็อกมันโปร่ง
ก็ละคนอ่ะ
เสร็จแล้วมองนี่ โอ้เก้าอี้ห้องไปเสียละน้อยๆอยู่นี่เราอยู่ข้างในโอ้หลง ทางเสียเวลา
ลงคันนาเสียคันเบ็ด
หลงชักงอหัวไม่ขึ้น อ้าวนั่นคลิปครับ ครับก็แผงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกหน่อย รอแต่งนะครับ นี่เราก็จะมาเข้าจุดที่2นะครับ นี่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะแต่งอีกหน่อยนะครับเนี่ย แต่งขอบบนนะฮะแต่งขอบบน แต่งขอบบนอีกหน่อย
กินเลย
เจ็บ โอ้คลิปนี่นะ
แข็งเร็วเนาะ
อีกมอนแห้งเร็ว
อ้าว
มันจะตื่นได้นี่เนาะ ว่าแล้ว
ปักเที่ยง
โดนแดดมันเศร้าเลยไปมาเป็นเลย
เมดสภาพ
แล้ว
วิธีการฉาบนี้ก็ไม่ได้ยากครับ
ก็มาฉาบได้ครับไม่ว่าครับฉาบได้ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากแต่มันหลายขั้นตอน
ครับ
หลักๆคือขึ้นปูนไว้
รอแห้งรอหมัก
รอหมาดแล้วก็ปั่น แล้วก็ลงฟอง
กันน้ำแล้วก็ลงฟอง เยอะ ใช่ไหมใช่ อีกเยอะหมด
โอ้ใจเย็นใจเย็นตาใจเย็น
ไม่ คือมาจากป่าเมื่อ
โอ
ตอนกลางวันไปป่าไป้โน่นไป
อืม
ลำห้วยประสานโน่นก็เลยเอามีดไปด้วยนะครับ
อ๋อโอ้
ไม่มีอะไรนะครับ อย่าคิดโอ้ ไปกินข้าวป่าคนเดียว เพิ่งลงคลิปเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก็ได้
ไปเพื่อกินข้าวเหรอครับ
ฮะ
ไปเพื่อกินข้าวใช่ไหมครับ
ไปกะว่าจะไปถ่ายคลิปไปดูน้ำว่ามีปลาเยอะไหมมีอะไรเยอะไหมก็ไปดู ก็ว่าจะไปเก็บผักด้วย ทีนี้ก็ เลยว่า
อยู่บ้านอยู่ไหน
ก็เลย
ยายปลาก็เลยกลับมา
ย่าเห็นขาดผมอยู่บ่ย่า
หาอยู่ ถ่ายคลิปค่ะ
หาอยู่
เมื่อกี้นะเห็นนะ
ตามไปไหน
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าไปไหนอีก
มา
ขอพักเอาอีกแล้ว
อาถานนั่นน่ะ
พักเที่ยงนานไปหน่อยครับ
เมื่อกี้นะเห็นแล้วทีนี้ย่าก็หาอยู่
เฮ้ย โอ้โหลงไม่คลิปไม่รอใครเลยอ่ะ
ไม่เห็นอีกแล้วฐานสี
ครับผม ได้กี่
อะไร
ขาวนั่นน่ะ
คลิปแล้ววันนี้
โอ้
5 คลิปเอง
โอ้เท่ากันอยู่แต่ว่า
โอ้
นู่น
ลงคลิปไม่รอใครเลยอ่ะ
สีขาวกลมนะเมื่อวันนั้นเห็นสองอัน
ไม่เชื่อ 15
15
ครับ
แต่ว่ามันไม่
ลงไปไหนอ่ะ
ดูอยู่
พี่นาที ของใครเหรอ
ตีราชาชนไง
FC ชาวประชาชนเหรอ
ใช่ เอาผมไปเล่นเขาแล้วเอาช่างผมไปเล่นเขาแล้ว
ในเฟซหรือเปล่า หาใน YouTube ไม่เจอสิ
FC ไหนยังไม่เห็น
ในเฟซ
ในเฟซนู่น
โอ้ย
ก็
ไม่เข้ามาหรอกไม่ดูหรอก
เดี๋ยวแล้วเฟซติ๊กต็อก ไว้ข้ามมาเลย
โอ้แจ๋ว ได้หมดคลิปหนึ่ง
วันนี้นะ เดี๋ยวอยู่
ฝนจะตกเนาะ
วันนี้ไม่ได้พักกันเลยบอก
คือเหรอ
ไม่ได้พักเลย
ฮอนเอาโหด
คื กดละโน่เลย
อ่ะต่อกันนะครับผมพี่น้องนับช่วงเย็นนะฮะ
แมนยู มัน
มันเปลืองคักเลยล่ะ
หลังจากที่เราก็ก่ออิฐตรง บริเวณ ข้างศาลพระภูมิเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เราเลยเหรอ โอ้โห เรานะ พี่ใจเรา
พูดผิดพูดใหม่ได้
อ๋อ
เออ
เรานี่แหละ
อ่า เราก็เรา
พี่ชัยก็
เรากับเราหลบเป็นหยัง
ลุยต่อนะครับนะลุยต่อ
ว้า
เราก็เรา เราก็เรา
ในครัวลุงพลนะฮะก็จะฉาบเก็บขอบในส่วนของด้านบนเนาะที่ว่า มันไม่ใช่มันไม่ได้เป็น ช่องลมนะครับนะตรงนี้มันจะเป็น อิฐแดงหรือเปล่าครับพี่ชัยตอนนั้น
อิฐแดงครับอิฐแดง
เป็นอิฐแดงเนาะที่เราก่อไว้นะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ก่อเอ้ยตอนนี้ก็ฉาบให้มันเรียบนะจะได้สวยงาม
อันนี้ไม่ใช่อิฐของคนไทยนะครับ
กัปตัน
อ๋อไม่ใช่อิฐของคนไทยเนาะ
ครับผม
ได้ยินว่าจะกลับบ้านเหรอ
เป็นอิฐใครครับ
ว่าเป็นอิฐมอญครับ
อ๋อเป็นอิฐมอญ
จะกลับบ้านวันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อวันนี้ไม่ได้กลับครับผมโอ้ยปวดเขียว
อ๋อ
สรุปแล้วช่องนี้คือเลิกทำเลยใช่ไหมฮะ
เออ พรุ่งนี้
อ๋อยังไม่เลิกครับ
โอ้พรุ่งนี้กัปตันจะกลับบ้าน
พรุ่งนี้ก็ยังไม่กลับครับ
อ๋อพรุ่งนี้กลับบ้านเลยใช่ไหมฮะ
เอา
อ๋อครับครับ
ทำไมอยากให้ผมกลับบ้านจังครับ
อืมอยากครับ อยากให้กลับครับผม
ก็เห็นบอกว่าอยากกลับบ้าน
ยังไม่ได้บ่นเลยครับผม
โอ
อ๋อ
ช่วงนี้ผมกำลังเร่งงานครับ
้ ครับเรื่องงานเนาะ
ครับลูก
งานอะไรครับมีงานอะไรให้เร่งครับ
กำลังกินนมเก่งครับช่วงนี้ต้องเร่งหาครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกกินนม2
แต่ผม
คนนะครับ
แล้วบ้านอีกหลังหนึ่งครับที่ได้ซื้อไว้แล้วครับ
อ่า
เห็นว่าเป็นลูกเหมือนกันเพิ่งได้เกิดได้2-3
อ๋อ
เดือนเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับทำยังไงครับทีนี้จะสรุปว่าหลังไหนเอาให้แน่ครับ
หลังนั้น หลังไหนอีกเนาะ
ผมก็ไม่ทราบไม่เห็นไอ้กัปตันพูดอยู่วันนั้นนะโอ้
โอ้โหเยอะถึงขนาดหลงเลยเหรอ
ผมมี ใช่ผมมีสองบ้านว่างั้นนะครับเห็นว่าหมดเลยมีสองบ้าน
ฮะ ไม่ผมง งกับข้อมูลแอดชัยไงไม่รู้
ผมก็เลยบอกโอ้
เป็นข้อมูลยังไงมานะเพราะว่า
ธรรมดาและกบเกลื่อน
สายข่าวผมเป๊ะนะฮะ
ครับ
กบเกลื่อนข้อมูลตัวเองไง
สายข่าวผมเป๊ะนะ
ก็เลยเหวี่ยงให้คนอื่น
อ๋อ
สายข่าวผมเป๊ะนะฮะ
อ๋อมันนี่คือกบเกินข้อมูล
เกิน
โอ้ย
อ๋อกบ
เอาลิ้น
ทำไมลิ้น
เกิน
จะพันกันครับจะพันยา
ก็เหมือนเลยนะ
หลุดได้ก็หลุดครับไม่เป็นไร
ก็เหมือน
โอ้ย
โอ
ไม่เป็นไรเรารู้กันเฉพาะนี่ครับไม่มีใครทำคลิปครับ
้
ผมนี่ไงถ่ายอยู่
โอ้ไม่ได้ถ่ายครับผมแค่ตั้งวิดีโอไว้เฉยครับ
โอ้นี่ขนาดไม่ได้ตั้งวิดีโอไว้นะครับพี่น้อง
ครับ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 ตั้งวิดีโอไว้เฉยครับ
ตั้งวิดีโอไว้เฉยๆไม่ได้ถ่ายนะ
ครับครับไม่ได้ถ่ายครับ
ครับ นี่ เราก็หยอกกันเล่นๆนะครับนะ
โอ้ไม่ได้เล่นครับจริงๆครับ ครับผมเล่นเป็นเวลาครับผมไม่ได้เล่นตลอดทั้งวันครับ
อ๋อใช่ไหมครับ
ครับสำหรับไอ้กัปตันนี่คือจริงทุกคลิปครับไม่เคยเล่นด้วยครับ
โอเคครับ งั้นเราพูดเรื่องจริงกันก็ได้นะครับ
ใช่ใช่เรื่องจริงครับ
ครับผม
จบหรือยังครับ
จบก็ได้ครับ
โอ้จบแล้วนะฮะโอเคครับเปลี่ยนประเด็นครับ
ครับผม นี่ฮะ
ประเด็นบ้านที่สองบ้านหลังที่สองจบแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะจะทำจบแล้วครับ
ครับหลังที่สามต่อไปเลยครับ
ครับต่อไปก็เป็นประมาณนั้นแหละฮะ
นี่ฮะมีควันเอฟเฟกต์ลอยมาด้วยนะฮะนี่ฮะ
เฮ็ดเวียกปานผู้เฒ่าเฮ็ดไปนำขาบยาไปพร้อมโอ้
ก็กำลังเช็ดทำความสะอาดปูนนะครับนะ
ไม่ครับปัดหน้าปูนครับ
อ๋อ
ปัดทรายครับ
เห็นถูหลายรอบผมนึกว่าเช็ดทำความสะอาดนะครับ
เช็ดก็ต้องใช้ผ้าดิครับนี่ฟองน้ำมันเช็ดไม่ได้ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
อันนั้นล้าง
อ๋อล้างเนาะล้างปูนเนาะ
ล้างปูนล้างปูน
เหมือนที่ลุงล้างดินวันนั้นหรือเปล่า
ใช่
คล้ายกันครับแล้วแต่จะจินตนาการครับ
เหมือนกัน
ครับ
แล้วแต่จะใช้จักรยานมันมา
ครับผม นี่ฮะ พี่ชัยก็เมื่อวานก็ไปรับวัคซีนมานะครับนะ
ครับ
วันนี้ก็ลุยงานเต็มที่ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ช่างพงก็มีงานด่วนมาอีกแล้วครับผม น้องสาวเดินมาตามนะครับ
หมอจะหนีปะเร็ว
เกิดอะไรขึ้นครับน้องมาต่อย กระเทียม
สรุปแล้วช่างพงยังไงครับ
ๆฮะ
เอาให้แน่นะครับ หลังหนึ่งหลังสองก็
บนบ้านพี่กัปตันอยู่
อ๋อ พี่ก็ดูแผล โอ้โหพี่น้องนี่ไงแผลน้องมาต่อย
เกือบ
น่ากลัวจัง แล้วหมอนัดวันไหนครับตัดไหม
หมอบอกว่า7 วัน
อีก7 วันตัดไหมเนาะ ไม่ต้องไปตัดที่หมอหรอก
ตัดเองเลย
ร้านมีอยู่
ไม่ตัดเองเลยไม่เจ็บนะ
ตัดแล้วดึงเลย
ไม่เจ็บ
ใช่
ไม่เจ็บด้วย
อยู่ป้าก็มีกรรไกรอยู่นะ
มันบ่เจ็บ
อย่ามาคิด
เขาก็ตัดเขาก็ไก่ตัดเอิญมีตะเลียบตัดแล้วเขาก็ดึงออก
ดึงออก
บ่เจ็บ
เอาไหมพี่ตัดให้ครีมล็อกก็มีใช้ครีมล็อกดึงออกได้
โอ้เกรงใจพี่กัปตัน
เอาลูกหมูเด้ลูกหมูเจียก็ได้
เนาะ
ของผมก็ตัดเองนะตอนเย็บเท้าตี
โอ้ยผมมายิ่ง
ไปทุบห้องน้ำช่วยเขาไง
อืม
กระเบื้องตัวสุดท้ายเลย เอาตีนไปรองข้างหลังก็ใส่
ปึ๊บก็ได้
ปึ๊บเลย
ปึ๊บ
นี่ก็โดนไป4 เข็มโอ้
โอ้
แจ๋วเลย
ช่างพงก็ไปแล้วนะครับนะลูกสาวมาตามไปแล้วนะครับ
โอ้ยคนเก่งเอ้ย
ภารกิจด่วนนะครับ
โอ้ย
เหมือน
เอามือไปซาวเหลี่ยม
โอ้ยที่ยังไม่บอกเนาะนี่พี่ชัยก็อยู่พี่ชัยล้างให้ก็ได้น้ำก็มี
ครับครับน้ำมีครับ
น้ำปูนเนี่ย
ครับอย่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ